สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กุมารทองเงินล้านให้เลข 3 ตัว ความหวังคนอยากรวย แห่ขอให้โชคกุมารทองเงินล้าน 3 ตัวโผล่ 28 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงาน ได้มีชาวบ้านและบรรดาคอหวย ต่างพากันนำดอกไม้ธูปเทียน ขอโชคลาภกับกุมารทองเงินล้าน ภายในศาลากุมารทอง วัดสับป่าม่วง ตำบลสันป่าม่วง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา อย่างคึกคัก โดยบรรดาคอหวยนำเสื้อผ้าชุดเด็ก ชุดทหาร น้ำเขียวน้ำแดง ของเล่นขนม และอื่นๆ มาเซ่นไหว้กุมารทองเงินล้าน หลังจากขอโชคลาภแล้วได้ทำการจุดธูปกุมารทองเงินล้าน ซึ่งได้เลข 3 ตัวโผล่ให้เห็นเป็นเลข 648 อย่างชัดเจน จึงพากันนำไปเสี่ยงดวง โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ